ไวรัส อาร์ เอส วี กับไข้หวัดอาการต่างกันอย่างไร อาการติดเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี มีอาการคล้ายกับโรคไข้หวัดธรรมดามาก แต่หากเป็น อาร์ เอส วี แล้วไม่รีบรักษา อาจมีอาการหนักได้ โดยเฉพาะกับเด็กเล็ก เชื้อไวรัส อาร์ เอส วี พบการติดเชื้อได้ในเด็กเล็กค่อนข้างบ่อยกว่าในผู้ใหญ่ หากไม่สังเกตอาการให้ดี พ่อแม่อาจคิดว่าเป็นโรคไข้หวัดธรรมดา และอาจไม่ได้ให้เด็กเข้ารับการรักษาอย่างถูกวิธี จนทำให้มีอาการหนักขึ้นได้ ดังนั้นการสังเกตอาการ และความแตกต่างระหว่างการติดเชื้อ อาร์ เอส วี และไข้หวัดธรรมดาจึงเป็นเรื่องสำคัญ เชื้อ อาร์ เอส วี คืออะไร อาร์ เอส วี คือ โรคติดเชื้อทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี Respiratory Syncytial Virus อาร์ เอส วี เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อยในช่วงฤดูฝน สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านทางตา จมูก ปาก และจากการสูดหายใจเอาเชื้อที่อยู่ในอากาศในรูปละอองฝอยจากการไอ จามของผู้ป่วย โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่จะแสดงอาการหลังสัมผัสถูกเชื้อไวรัสในระยะเวลา สี่หก และเมื่อป่วยจะสามารถแพร่กระจายเชื้อได้นาน สามถึงแปด วัน กลุ่มเสี่ยงเชื้อ อาร์ เอส วี กลุ่มเสี่ยงเชื้อ อาร์ เอส วี มักเป็นเด็กเล็ก ผู้ป่วยโรคหอบหืด ผู้ป่วยที่กำลังรับประทานยาลดภูมิคุ้มกัน รวมไปถึงผู้สูงอายุ อาการของการติดเชื้อ อาร์ เอส วี กับไข้หวัดธรรมดา แตกต่างกันอย่างไร ดอนนบนพร อภิวัฒนากุล ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ระบุว่าอาการของผู้ป่วยเมื่อติดเชื้อ อาร์ เอส วี มีความใกล้เคียงกับอาการของโรคไข้หวัดธรรมดาค่อนข้างมาก เช่น มีไข้ ตัวร้อน ไอ จาม แต่สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อ อาร์ เอส วี จะมีอาการเพิ่มเติมที่สามารถสังเกตได้ ดังนี้ หนึ่ง ตัวเขียว สอง ไอหนักกว่าปกติ สาม หอบเหนื่อย สี่ หายใจเร็ว หรือหายใจแรง จนหน้าออกบุ๋ม ห้า มีเสมหะมาก หก เด็กมีอาการซึมลง กินน้อยลง หรืออารมณ์ไม่ดีผิดปกติ ดังนั้น หากพบว่าเด็กมีอาการดังกล่าว ควรพาเด็กไปพบแพทย์ เพื่อเข้ารับการตรวจรักษาโดยละเอียด เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจมีโอกาสติดเชื้อแบคทีเรียจนอาจผลให้เสียชีวิตได้ วิธีป้องกันการติดเชื้อ อาร์ เอส วี เบื้องต้นสามารถป้องกันการติดเชื้อ อาร์ เอส วี ได้เหมือนกับการป้องกันจากโรคไข้หวัดปกติ แต่สิ่งที่ควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ได้แก่ หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆ ทั้งเด็ก พ่อแม่ และผู้ดูแล และสอนให้เด็กล้างมืออย่างถูกวิธี สอง หลีกเลี่ยงการพาเด็กไปในที่แออัด หรือที่ที่มีเด็กรวมอยู่กันเป็นจำนวนมาก สาม หากเด็กมีอาการคล้ายไข้หวัด ควรงดพาเด็กออกนอกบ้าน เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อไวรัส สี่ สอนให้เด็กใส่หน้ากากอนามัยในวัยที่ใส่ได้ทุกครั้งที่มีอาการคล้ายไข้หวัด ไอ จามห้าหากมีเด็กอยู่ร่วมกันมากกว่าหนึ่งคน เช่น พี่น้อง ควรแยกกันเพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อด้วยกันทั้งคู่ หก ทำความสะอาดบ้าน สิ่งของ เฟอร์นิเจอร์ ของเล่น และของใช้ส่วนตัวของเด็กบ่อยๆ เจ็ด ดื่มน้ำมากๆ แปด พักผ่อนให้เพียงพอ โรค อาร์ เอส วี ติดเชื้อจากการหอมแก้มได้จริง หรือขอขอบคุณ ข้อมูล ดอนนบนพร อภิวัฒนากุล ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ภาพ ไอซ์ทาร์ค